สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้มีเพื่อนๆทางบ้านขอกันเข้ามานะครับว่าอยากจะให้ช่วยสอนนะครับวิธีการอัดคลิป cover กลองชุดด้วยกลองไฟฟ้านะครับว่าจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการที่ผมใช้อยู่แล้วกันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมผมก็จะต่อสายสัญญาณจากโมดูลนะครับผมของกลองไฟฟ้านะครับผมโดยจะต่อเป็นสองสายนะครับก็คือสายหนึ่งเนี่ยจะเป็นสาย มิดี้นะครับผมอ่ามันจะคล้ายๆกับสายของอ่าเครื่องปริ้นเลยนะครับผมต่อจากโมดูลแล้วก็ไปเข้าที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมแล้วอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายสัญญาณเสียงของกลองไฟฟ้าโดยตรงนะครับผมเพราะฉะนั้นต่อเข้าไปนะครับผมแล้วก็เปิดโปรแกรมทำเพลงนะครับผมสาเหตุที่ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะอยากเลือกเสียงที่ไม่ได้อยู่ในกลองไฟฟ้าของเรานะครับผมจากคอมพิวเตอร์หรือจากแซมเสียงที่มันหลากหลายมากนะครับของกลองชุดเนี่ยหลากหลายมากเลยเราสามารถเลือกได้จากคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับผมจากนั้นเราก็อัดคลิปนะครับผมพร้อมกับอัดเสียงในคอมพิวเตอร์ไปด้วยเลยนะครับผมให้เห็นทั้งภาพของเรานะครับผมแล้วก็มีเสียงสัญญาณเนี่ยเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับเมื่อเสร็จแล้วได้ทั้งภาพและเสียงแล้วเราก็เอาภาพและเสียงมาตัดต่อไม่ว่าจะตัดต่อในโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือในมือถือก็ได้นะครับผมให้สัญญาณภาพและเสียงมันตรงกันนะครับส่วนใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือไม่มีโปรแกรมทำเพลงนะครับผมเราสามารถอัดโดยตรงนะครับจากกลองไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปที่มือถือได้โดยตรงเลยแต่ว่าต้องนะครับต้องมีตัวแปลงสัญญาณก่อนก็คือตัว iRig หรืออะไรประมาณนี้นะครับผมคือเป็นตัวแปลงเสียงนะครับผมเพื่อจะสามารถเข้าไปยังมือถือของเราได้เราก็อัดคลิปพร้อมกับเสียงเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอาเสียงและภาพมารวมกันทีหลังเลยนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการที่ผมใช้อยู่นะครับผมสำหรับใครที่มีกลองไฟฟ้าแล้วอยากอัดคลิป cover กลองชุดนะครับก็สามารถนำวิธีการนี้ไปปรับใช้ได้แล้วกันนะครับผมถ้ามีข้อคำถามอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ